สวัสดีครับผมเชฟคิวโรพาร์ทครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนว่ามาพบกันในช่วงนี้ผมมีเรื่องมีราวนะครับมาบอกมากล่าวกันเหมือนเดิมข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของอาเซียนวงการฟุตบอลไทยรวมถึงทางฝั่งของเอเชียถ้ามีความเคลื่อนไหวและมีความน่าสนใจผมจะรีบหยิบยกนำมาบอกมากล่าวกันนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องราวนะครับผมขออวยพรก่อนในวันตรุษจีนเนาะนะครับวันนี้เป็นวันที่ 12นะครับเป็นวันตรุษจีนนะครับ ชินเจยุอีชินนิโฮชัยนะครับใครพี่เป็นพี่น้องเชื้อสายจีนก็คงจะมีความสุขได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวนะครับตัวผมเองก็อยากจะกลับไปมากๆนะครับ <laughs> คิดถึงบ้านอยู่เหมือนกันทางฝั่งที่กรุงเทพนะครับก็อยู่ที่ต่างจังหวัดไม่ได้ขึ้นกลับไปบ้านเลยนะครับไม่ได้ไปไหว้พ่อไหว้แม่เลยก็เป็นอะไรที่ นะครับดูไกลๆอยู่เหมือนกันสำหรับตรุษจีนในปีนี้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นจงมีความสุขตลอดทั้งปีนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับสมาชิกของช่องเชฟปรุงบอลไทยที่คอยติดตามช่องเล็กๆช่องนี้อยู่นะครับมาเข้าเรื่องราวครับเรื่องราววันนี้เองเนี่ยค่อนข้างที่มีความน่าสนใจทั้ง3ประเด็นเลยนะประเด็นแรกเป็นประเด็นของนักเตะในระดับตำนานของญี่ปุ่น อย่างเคซุเกะฮอนดะ ไทยลีกสนใจไหมครับตอนนี้เองนะครับนักเตะรายนี้นะครับ ไม่มีเอเจนต์นะครับเป็นนักเตะไร้สังกัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เจ้าตัวนั้น นะครับยกเลิกสัญญากับทางสโมสรไปนะครับซึ่ง เรื่องนี้เองถูกรายงานจากทางสื่อของโปรตุเกสเองนะครับอย่างไม้ฟุตบอลติโวนะครับเป็นสื่อชื่อดังของโปรตุเกสได้ออกมาพูดถึงในเรื่องของการนะครับสโมสรปอร์ติโมเรนเซ่ ยกเลิกสัญญากับทาง เคซุเกะฮอนดะนะครับนักเตะในระดับตำนานของทีมชาติญี่ปุ่นที่ไปค้าแข้งมาแล้วเนี่ยหลายทวีปมากนะครับซึ่งนะครับนักเตะอย่างเคซุเกะฮอนดะเพิ่งแถลงข่าวกับทางปอร์ติโมเรนเซ่ไปเนี่ยแค่เพียงอาทิตย์เดียวแต่เพียงเท่านั้นนะครับแต่ล่าสุดนี้นะครับทางสื่อโปรตุเกสได้บอกว่านักเตะญี่ปุ่นนะครับเพิ่งแยกทางกับทาง โบตาโฟโกนะครับในสโมสรในลีกสูงสุดของบราซิลนะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ย้ายมาเล่นให้กับทางปอร์ติโมเรนเซ่ด้วยการเซ็นสัญญาเพียงแค่6เดือนแต่เพียงเท่านั้นยังไม่ทันได้ลงสนามนะครับเจ้าตัวก็ถูกยกเลิกสัญญาไปหลังจากที่สโมสรปอร์ติโมเรนเซ่เองนะครับได้ลงทะเบียนรายชื่อ สำหรับนักเตะที่เล่นในฤดูกาลนี้ ไม่ทันนี่คือเหตุผลที่เคซุเกะฮอนดะนะครับ ถูกยกเลิกสัญญาไปนะครับซึ่งเรื่องนี้เองนะครับเคซุเกะฮอนดะเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง Now Voice นะครับว่าผมกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆครับและยังคงให้ความสำคัญกับการเล่นในยุโรปก่อนนะครับเป็นอันดับแรกตอนนี้เองนะครับตลาดนักเตะบางที่เนี่ยยังไม่ปิดตัวนะครับอย่างแถวแถบ สแกนดิเนเวียนะครับแถบยุโรปตะวันออกและลีกของรัสเซียนะครับซึ่งผมเองก็ยังมีโอกาสที่จะย้ายทีมไปเล่นยังลีกเหล่านี้นะครับต้องมาตามดูกันต่อไปนะครับเคซุเกะฮอนดะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทางนาวอยแบบนี้นะครับผมชอบญี่ปุ่นนะครับสำหรับผมเองเนี่ยญี่ปุ่นคือบ้านเกิดครอบครัวผมอาศัยอยู่ที่ ญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็สนับสนุนให้ผมไปค้าแข้งในต่างแดนซึ่งนับตั้งแต่มาค้าแข้งในยุโรปเองนะครับนานๆครั้งผมจะได้กลับบ้าน อย่างที่ผมเคยบอกไว้ตลอดครับว่าสภาพแวดล้อมในการเล่นฟุตบอลที่ญี่ปุ่นนั้นมันดีเกินไปสำหรับผม มันมีความสุขเกินไปนะครับมันไม่เหมาะกับผมตัวผมเองต้องการแรงผลักดันจากความยากลำบากนะครับ พูดแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับบทสัมภาษณ์ของเคซุเกะฮอนดะในการที่ บอกว่าจะกลับมาเล่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพูดเหมือนประชดประชันยังไงก็ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่เขาเองต้องการที่อยากจะผลักดันตัวเองจริงๆแหละนะครับ ซึ่งเคซุเกะฮอนดะเนี่ยนะครับเป็นนักเตะระดับตำนานของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองเนี่ยหลายทวีปเลยทีเดียวนะครับเด่นๆเลยนะครับไปเล่นที่อิตาลีกับเอซีมิลานนะครับซึ่งเคซุเกะฮอนดะเนี่ยเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับทางสโมสรในญี่ปุ่นก่อนอย่างโนโกย่าแกมปัสนะครับก่อนที่จะย้ายไปค้าแข้งในบีวีเวโลนะครับในลีกของเนเธอร์แลนด์ นะครับก่อนที่จะทำผลงานดี ถูกสโมสร CSKA Moscow นะครับสโมสรชื่อดังของลีกรัสเซีย ดึงตัวไปใช้งานแล้วก็ทำผลงานเปี้ยงป้างมากนะครับถือว่าเป็นนักเตะ เอเชียคนแรกๆนะครับที่ไปค้าแข้งในรัสเซีย แล้วก็ประสบความสำเร็จก่อนที่จะไปเข้าตาสโมสร AC มิลานในอิตาลีนะครับกลายเป็นนักเตะที่โด่งดังขึ้นมานะครับสำหรับนักเตะญี่ปุ่นอย่างเคซุเกะฮอนดะนะครับก่อนที่ช่วงบั้นปลายชีวิตของเขาจะระหกระเหินนะครับไปค้าแข้งเกือบทุกทวีปอย่างที่ผมบอกไปครับอย่างปาซูก้าในลีกของเม็กซิโกเองนะครับรวมถึงเมลเบิร์นวิกตอรี่ในลีกของออสเตรเลีย แล้วก็เป็นตัวเด่นทำผลงานดีมากนะครับแต่ด้วยเรื่องนะครับค่าตัวของเคซุเกะฮอนดะที่แพงนะครับเมลเบิร์นวิกตอรี่ก็ไม่สามารถที่จะสู้ราคาได้นะครับจะต้อง ย้ายไปเล่นที่วินเทจนะครับในลีกของเนเธอร์แลนด์อีกครั้ง แต่ไปครั้งนี้นะครับไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับเพราะว่าไปแบบในฐานะของนักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับเป็นการติดต่อกันเอง ก่อนที่จะย้ายไปเล่นในลีกสูงสุดนะครับของบราซิลอย่างโฟตาโฟโกนะครับและปัจจุบันก็มีข่าวพัวพันกับทางปอร์ติโมเรนเซ่แล้วก็เซ็นสัญญาไป 6 เดือนแต่นะครับส่งรายชื่อไม่ทันนะครับทำให้เขาเองนั้นจะต้องหาลีกเล่นใหม่นะครับซึ่งนี่คือเรื่องราวของเคซุเกะฮอนดะนะครับถือว่าเป็นนักเตะในระดับตำนานของญี่ปุ่นอีกหนึ่งราย อายุตอนนี้นะครับอายุ 34 ปี ผมมองว่าเล่นได้นะในไทยลีกของเรานะครับเพราะว่านักเตะญี่ปุ่นหลายๆคนดีกรีในระดับทีมชาติอย่างโฮซุไคเองตอนนี้ ก็ยังเล่นอยู่กับทางทรูแบงคอกนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งคน ถ้าเกิดว่าสโมสรไทยสนใจก็ลองติดต่อไปดูครับเผื่อฮอนดะเองต้องการที่อยากจะมาเล่นให้กับไทยลีกของเราในช่วงปิดฤดูกาลนะครับตลาดเลกแรก ที่กำลังจะเปิดขึ้นหลังจากที่ปิดฤดูกาลผมว่าก็มีโอกาสเช่นกันนะครับมาในประเด็นที่2นะครับประเด็นของโอกาสของนักเตะไทยในยุโรปนะครับแน่นอนว่านักเตะไทยในยุโรป ที่เป็นนักเตะไทยจริงๆเนี่ยตอนนี้ มีอยู่2คนในยุโรปนะครับที่ มีโอกาสที่จะเล่นในลีกใหญ่ๆอย่างเช่น เลสเตอร์ซิตี้มีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับ เบลเยียม มีนะครับ น้องตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้มีโอกาสใกล้ ลีกสูงสุดอยู่พอสมควรนะครับเมื่อล่าสุดที่ผ่านมานะครับในศึก FA ของอังกฤษ น้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรถูกเรียกตัวไปฝึกซ้อมกับชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่อาจจะมีโอกาส ได้ขึ้นชุดใหญ่ในอนาคตอีกด้วยนะครับก็ถือว่านะครับเฮดโค้ชอย่างแบรนแดน โรเจอร์ ก็เห็นคุณภาพในตัวของนักเตะไทยของเรานะครับก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นเด็กไทยแท้ๆนะแต่ได้สัญชาติฝรั่งเศสนะครับพ่อแม่เป็นไทยแล้วก็ไปเติบโตกันอยู่ที่ฝรั่งเศสเองนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เราต้องจับตามองในทางฝากฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ถือว่า เป็นสโมสรที่มีเจ้าของเป็นคนไทยนะครับที่พยายามผลักดันนักเตะไทยของเราอยู่นะครับใครจะว่าอย่างไรก็ตามครับผมอยากจะเห็นนักเตะไทยของเราประสบความสำเร็จในลีกสูงๆไม่ว่าจะเป็นเอเชียหรือยุโรปนะครับถ้าเกิดว่านักเตะไทยของเราทำได้นั่นก็คือเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ผมเชื่อว่านะครับมันจะถูกพิสูจน์ด้วยคุณภาพนะครับไม่ใช่เพียงแค่เจ้าของเป็นคนไทยแต่เพียงเท่านั้นนะครับก็เหมือนกันกับน้องตองกวินณปัจจุบันนี้นะครับถ้าจะพูดน้องตองกวินแล้วล่าสุดเนี่ยผมเข้าไปดูโอ้โหฝึกซ้อมกับชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ลงสนามไปแล้วด้วยถึงแม้ว่าทีมจะแพ้นะครับให้กับทีมในพอสซิมุกลีกก็ตามนะครับแต่ เรามองเห็นโอกาสของผู้รักษาประตูไทยรายนี้มันมีมากขึ้น ในจูปิแลลีกนะครับก็มีโอกาสถ้าเกิดว่าน้องตองเองมีการฝึกซ้อมนะครับผลงานเข้าตา อย่างมาร์คบีมเองผมก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะติดเป็นมือ1มือ2ได้ทีเดียวสำหรับน้องตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับหลายๆคนนะครับต่างก็มุมมองต่างความคิดเห็นกันไปนะครับหลายคนบอกว่าลูกนั้นเองเนี่ยน่าจะรับง่ายนะครับในการยิงไปตรงตัวมันไม่ได้ตรงนะครับเอาจริงแล้วเนี่ย ลูกมันติดไซส์ก้อยนะแล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยเสียหลักไปแล้วนะครับน้องตองเนี่ยเสียหลักไปแล้วนึกว่าบอลเนี่ยมันจะพุ่งไปเสาสองนะครับ แต่บอลเนี่ยมันวกเข้าไปตรงกลางประตูนะครับลูกแบบนี้เองเนี่ยจ่อๆเต็มข้อเนี่ย ก็รับยากอยู่เหมือนกันถึงแม้ว่าจะรับได้บางครั้งเองผมก็อาจจะมองว่าอาจจะฉลับแล้วก็เข้าได้นะครับซึ่งเป็นลูกที่ ด้วยความแรงนะครับฝรั่งเตะนะไม่ใช่เอเชียเตะนะครับ ตัวใหญ่ๆเต็มข้อเข้าไปเนี่ย ลูกมันมีโอกาสสายได้เสมอนะครับซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังเป็นข้อกังขาของแฟนบอลไทยหลายๆคนที่ผมมองว่า นักเตะไทยของเรามันควรที่จะให้โอกาสนะแล้วก็ควรที่ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะครับสำหรับน้องตองเองถ้าเขาพิสูจน์ตัวเองได้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับกับประเทศชาติของเรานะสำหรับในกรณีของน้องตองนะครับส่วนสมาชิกหลายๆคนถามเข้ามาบอกว่าดังวันรำอยู่ไหนครับพี่ได้ลงซ้อมหรือยัง ล่าสุดนี้ผมก็ได้เห็นคลิปการฝึกซ้อมนะครับของทางฝั่งของเซเรโซโอซาก้ายังคงเห็นแต่นักเตะ3คนแต่เพียงเท่านั้นของทางฝั่งเซเรโซนะครับนำทัพมาโดย คิมจินฮายอนเหมือนเดิมนะครับนักเตะเบอร์หนึ่งแต่ไม่มีรายชื่อของดังวันรำผมก็เช็คอยู่เอ๊ะดังวันรำอยู่ไหนนะครับก็ไปเช็คผ่านสื่อเวียดนามนะครับเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองสื่อเวียดนามอย่างยิงนิวบอกว่าดังวันรำกำลังทำขนมอยู่ที่ประเทศไทยนะครับยังไม่ได้เดินทางไปที่ญี่ปุ่นแต่อย่างใดนะครับซึ่งก็ต้องมาจับตาดูกันว่า นะครับนักเตะรายนี้ จะได้รับโอกาสหรือไม่และยิ่งไปช้าเท่าไหร่โอกาสของดังวันรำ การที่จะได้นั่งเป็นตัวสำรองนั้นก็ค่อนข้างสูงและที่สำคัญในตำแหน่งของผู้รักษาประตูนั้น ค่อนข้างที่จะ ยากมากที่จะเบียดแย่งกันนะครับ ในการขึ้นไปเล่นเป็นเบอร์หนึ่งได้นะครับ ถ้าเกิดว่าพลาดการเดินทางไปยังญี่ปุ่นแล้วเนี่ยดังวันรำมีโอกาสที่จะได้นั่งข้างสนามเนี่ยตลอดทั้งฤดูกาล อย่างแน่นอน และที่สำคัญเองนะครับการที่นักเตะรายนี้ ไม่ได้ลงเล่นจะส่งผลกับฟอร์มการเล่นและก็ความมั่นใจของทางดังวันรำอย่างแน่นอนนะครับถือว่าเป็นนักเตะเบอร์หนึ่ง นะครับคุณฟังไม่ผิดหรอกครับนักเตะเบอร์หนึ่งหมายถึงว่าเขาใส่เบอร์หนึ่งนะครับที่ทางเซเรโซโอซาก้าได้มอบให้นะครับตอนนี้ก็น่าจะรอขั้นตอนของเอกสารในการเดินทางสำหรับดังวันรำเท่าที่ผมดูจากสื่อของทางเวียดนามอย่างยิงนิวผมก็ขอเอามาอ้างอิงสำหรับเรื่องนี้แล้วกันเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ ถูกเปรียบเทียบใส่กับน้องตองในเรื่องของคุณภาพอยู่บ่อยครั้งในช่วงหนึ่งนะครับที่อังเรกูชิก็พูดถึงมาแต่ตอนนี้ น้องตองของเรานะครับได้ฝึกซ้อมไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับโอกาสลงสนามในการอุ่นเครื่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอยู่ในลีกสูงสุดกว่าญี่ปุ่นอีกด้วยอย่างจูปิแลลีกลีกของเบลเยียมนะครับสำหรับนักเตะไทยของเราเราควรที่จะภาคภูมิใจนะครับและโอกาสที่ตองเอง จะได้ไปเล่นในระดับที่สูงขึ้นไปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มีโอกาส ถ้าเกิดว่าสโมสรโอเอชลูเวนนะครับซึ่งตอนนี้เองคะแนนห่างจากโซนที่ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ห่างเพียงแค่4คะแนนแต่เพียงเท่านั้นอยู่อันดับ9ของตารางคะแนนมีอยู่37คะแนนอยู่ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าสโมสรโอเอชลูเวนสามารถทะลุไปเล่นในยูฟ่าได้ ต้อง จะเป็นนักเตะไทยคนแรกที่จะมีรายชื่อติดทีมเข้าไปนะครับได้ไปเล่นในศึกใหญ่อย่างแน่นอนผมมั่นใจว่าอย่างนั้นนะครับและถึงตอนนั้นเองเราจะพูดกันได้เต็มปากว่านักเตะไทยของเราไปด้วยฝีมือกันจริงๆนะครับไม่ใช่เพราะเจ้าของเป็นคนไทยนะครับนี่คือประเด็นที่2ครับ ประเด็นที่3เป็นประเด็นของสื่ออาเซียนไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียเวียดนาม ต่างก็ออกมาพูดถึงนักเตะลูกครึ่งของพวกเขาที่จะมาเล่นในฟุตบอลโลกที่จะเตะกันในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ จากการเลื่อนฟุตบอลโลกไปเตะกันในช่วงเดือนมิถุนาทำให้ได้หลายชาตินะครับพยายามที่จะดึงนักเตะลูกครึ่งมาเสริมทัพกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเวียดนามล่าสุดนี้นะครับมีข่าวพัวพันกับนักเตะแบ็กซ้ายที่จะเข้ามาทดแทน วานเฮาที่มีอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องหลังจากที่กลับมาจากทางเฮเลนวีนนะครับ ซึ่งข่าวนี้เองเนี่ยได้ถูกเปิดเผยจากทางสื่อเวียดนามนะครับอย่างยิงนิวเองรวมถึงสื่อไทยก็เคยพูดถึงนักเตะรายนี้อย่างเจสันเพนเดนเป็นนักเตะเวียดนามลูกครึ่งฝรั่งเศสนะครับอายุ 23 ปีก็ไล่ๆกันกับดวนวานเฮานี่แหละนะครับเป็นอดีตเยาวชนนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ไม่รู้ว่าเคยเจอกับธนวัฒน์หรือเปล่านะครับ ปัจจุบันนะครับค้าแข้งในศึกของฟุตบอลเมเจอร์ลีกของสหรัฐอเมริกานะครับอยู่กับทางสโมสรนิวยอร์กเรดบูลนะครับ ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อ ของทางเวียดนามนะครับในเรื่องของ เขาเองนั้นมีความสนใจที่อยากจะเข้ามารับใช้ชาติเวียดนามหากเขาเองได้รับการติดต่อจากปาร์คฮังซอเขาจะรีบเก็บกระเป๋าแล้วก็กลับมารับใช้ชาติให้กับทีมชาติเวียดนามทันทีเขาบอกแบบนี้นะครับ นี่คือช่วงที่ดีที่สุดของเขาในการยกระดับฝีเท้าของเจสันเพนเดนนะครับในการไปเล่นในลีกที่สูงกว่าลีกเวียดนามและจะเอาประโยชน์ตรงนั้นเขาบอกแบบนี้ที่เขาเล่นนะครับเอามาปรับใช้นะครับแล้วก็ช่วยทีมชาติเวียดนามได้อย่างแน่นอนดูเหมือนว่าเจสันเพนเดนเองจะกระตือรือร้นมากนะครับในการให้สัมภาษณ์กับทางยิงนิวแล้วก็ มีการพูดถึง โอกาสที่เขาเองจะได้ มาเป็นผู้เล่นของทีมชาติเวียดนามในอนาคตนะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้เอง ในตำแหน่งของแบ็กซ้ายหรือว่าวิงแบ็กทางด้านฝั่งซ้ายอย่างโดนวันเฮาเองก็ตอนนี้เองได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูร่างกายนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับด่วนวันเฮาหายไม่ทันในช่วงเดือนมิถุนายนอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะหายทันผมก็เชื่อว่าในเรื่องของความฟิตแล้วก็การล้างลาจากสนามไปนานๆส่งผลกับทีมชาติเวียดนามอย่างแน่นอนและพวกเขาเองค่อนข้างที่จะตั้งความหวังไว้ค่อนข้างเยอะสำหรับโค้ชปาร์คในการที่จะทะลุไปเล่นในรอบ3ของการคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับซึ่งการดึงนักเตะตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของโค้ชปาร์คในการเตรียมทีมเพราะ เขาเองเนี่ยมีข่าวกับลูกครึ่งทีไรส่วนใหญ่แล้วลูกครึ่งรายนั้นๆเองก็ให้ความสนใจจริงแต่พอจะมาก็ติดปัญหาในเรื่องของเอกสาร นะครับซึ่งแน่นอนว่าสหรัฐอเมริกา กับทางเช็กเนี่ย สองนักเตะเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะครับในเรื่องของโควิดแล้วก็สถานการณ์ที่ ไม่ค่อยดีนะครับถ้าเกิดว่าเวียดนามเองอยากจะได้แบ็กซ้ายรายนี้มาเสริมทัพจริงๆจะต้องดำเนินการตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะครับแต่ ตอนนี้เองยังไม่มีความเคลื่อนไหวกับทางฝั่งของโค้ชปาร์คนะครับ วิงแบ็กทางด้านฝั่งซ้ายยังเป็นนักเตะ ชาวเวียดนามอยู่นะครับ แล้วก็ คงจะไม่มีนักเตะตัวลูกครึ่งต่างชาติมาอย่างแน่นอนก็มาจับตาดูเรื่องนี้กันต่อไปนะครับส่วนทางอินโดนีเซียนั้นก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับหลังจากที่มีข่าว พัวพัน กับนักเตะลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับเชื้อสายอินโดนีเซียตอนนี้เองค้าแข้งอยู่ที่เซเรโซโอซาก้านะครับลงเล่นให้กับทางเซเรโซโอซาก้าไปแล้วทั้งหมดเนี่ย168 นัดนะครับถือว่าเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่อินโดเองค่อนข้างที่จะตั้งความหวังเอาไว้นะครับคือนักเตะรายนี้เองเนี่ยเป็นคู่แฝดนะครับอย่างลิกิกับลิคุ มัตสึดะนะครับเป็นนักเตะ ฝาแฝดที่ค้าแข้งอยู่ในเจลีกในลีกสูงสุดของ ญี่ปุ่นนะครับอย่างเซเรโซโอซาก้านะครับซึ่งนักเตะรายนี้เองก็ยินดีนะครับหลังจากที่สื่ออินโดนีเซียนั้นบุกไปสัมภาษณ์ นะครับว่าเขาเองต้องการอยากจะมา เล่นให้กับทีมชาติอินโดหรือเปล่านะครับซึ่งลิกิเองนะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็โพสต์รูปธงชาติอินโดนีเซียนะครับลงไปใน IG ส่วนตัวนะครับในการให้สัมภาษณ์นะครับสำหรับลิกิเองเปิดเผยว่าเขาเองพร้อมที่จะเล่นให้กับทีมชาติอินโดนีเซีย หากจำเป็นหรือว่าทางชินแทยองนั้นต้องการที่จะเลือกใช้เขาในการไปเล่นในฟุตบอลโลกนะครับ ลิกิเองนะครับซึ่งปัจจุบันนี้อายุ 29 ปีนะครับเล่นอยู่กับทางสโมสรเซเรโซโอซาก้าซึ่งเขาเองเล่นในตำแหน่งของกองหน้านะครับและยังรับบทบาทเล่นในหลายๆตำแหน่งได้อย่างกลางรุกก็ยังได้นะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับลิกิ มัตสึดะเองเนี่ยนะครับ ลงไปเล่นอยู่ในเจลีก2นะครับ ในฐานะของนักเตะยืมตัวกับทางสโมสร โคฟุนะครับและลิกิเองก็ยังให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าผมและพี่ชายของผมเองยินดีที่จะ เล่นกับทีมชาติอินโดนีเซียหากพวกเขาเองนะครับมีโอกาสที่จะ เล่นให้กับทางอินโดนะครับพวกเขาเองก็ยินดีนะครับเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อโกอินโดนีเซียนะครับนี่คือให้สัมภาษณ์กับสื่อโกนะครับ ก่อนที่เขาเองจะเล่นกับทางเซเรโซเนี่ยเขาเคยเล่นกับทีมในลีก2มาแล้วนะครับอย่างโฟคุอย่างที่ผมบอกไปรวมถึงอวิตป้าอีกด้วยนะครับในปี 2014 และเคยเล่นอยู่กับทางนาโกย่าแกมปัสนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะยึดตัวจริงได้สำหรับนักเตะรายนี้นะครับและก็ถูกยืมตัวไปเล่นอยู่กับทางจีฟยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าเป็นทีมในระดับ J2 เช่นกันในฤดูกาลปี 2015 นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนะครับที่ได้รับความสนใจที่อยากจะมาเล่นให้กับทีมชาติอินโดนีเซีย ซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องนี้เองมีการตลาดแอบแฝงอยู่อย่างแน่นอน เพราะว่าเซเรโซโอซาก้ากำลังเจาะนะครับ นักเตะในย่านอาเซียนอย่างหนักหน่วง มีข่าวทั้งเวียดนาม แน่นอนว่าดึงไปแล้ว 1 คนอย่างดังวันรัม คนที่ 2 มีข่าวพัวพันเกี่ยวกับเหงียนคองเฟืองและนะครับสองพี่น้องอย่าง ลิกิรุคุนะครับ มีข่าวพัวพันกับทีมชาติของอินโดนีเซียนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแผนการตลาดของญี่ปุ่นนะครับในเรื่องของการเจาะตลาดทางฝั่งของอาเซียนอยู่สำหรับสโมสรเซเรโซโอซาก้านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าได้มาเล่น ให้กับทีมชาติอินโดจริงๆผมก็เชื่อว่า นักฟุตบอลไทยของเรารับมือได้เหมือนเดิมนะครับเพราะนักเตะมันไม่ได้เก่งคนเดียว นะครับถึงแม้ว่าจะได้นักเตะตัวเก่งๆมาแต่เล่นไม่เข้ากับทีมเล่นไม่เข้ากับเพื่อน ก็ไปไม่รอดก็เยอะแล้วนะครับที่เราเห็นกันมาในวงการฟุตบอลเนาะนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจหาเรื่องราวต่างๆมาพูดคุยให้ฟังนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ